ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ เผยหลักฐานจากมือถือลุงพล เหตุอัยการสั่งเพิ่มข้อหาฆ่าโดยเจตนาคาด ส่งฟ้องในสองสัปดาห์นี้ ที่มุกดาหารอัยการจังหวัดมุกดาหารเตรียม สรุปสำนวนคดีฆาตกรรมน้องชมพู่ ส่งฟ้องลุงพล ต่อศาลจังหวัดมุกดาหารภายในสองสัปดาห์นี้ แจ้งเหตุคดีล่าช้ามากว่า เพราะหลักฐานไม่เพียงพอต้องทำคดีด้วยความรอบคอบเผย เจ้าหน้าที่ยึดมือถือลุงพลสามเครื่อง ก่อนเพิ่มข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าความคืบหน้าคดีดังของน้องชมพู่เสียชีวิตอย่างปริศนาบนเขาในอำเภอดงหลวงเมื่อกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาว่าล่าสุดอัยการจังหวัดมุกดาหารเตรียมสรุปสำนวนคดีส่งฟ้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหารภายในสองสัปดาห์ หลังพิจารณาสำนวนคดีและให้พนักงานสอบสวนชุดคดีน้องชมพู่แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาต่อนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหาในคดีนี้เพิ่มเติมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา จากการสอบถามชาวบ้านกกอกให้ข้อมูลว่าเมื่อไม่นานมานี้มีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารลงพื้นที่สอบถามชาวบ้านเพื่อประกอบสำนวนคดีเพิ่มเติมและการเข้าตรวจค้นบ้านนายชัยพล ผู้ต้องหาในคดีนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้ตรวจยึดโทรศัพท์มือถือจำนวน สาม เครื่องไปตรวจสอบ ซึ่งเชื่อว่าเป็นหลักฐานจนนำไปสู่การแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเพิ่มเติม นายนรินทร์กงแก่เท้าหรือพ่อแบม หนึ่งในพยานคดีน้องชมพู่บอกว่าได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่มาจากอัยการจังหวัดมุกดาหาร รวมแล้วประมาณ สิบ คนได้ลงพื้นที่ พร้อมกับสอบถามข้อมูล สาเหตุที่ตนได้พบเห็นนายชัยพลบริเวณสวนยางพร้อมกับให้พาเดินรอบๆบริเวณบ้าน ด้านอัยการจังหวัดมุกดาหารเปิดเผยว่าจะสรุปสำนวนคดีส่งฟ้องนายชัยพลวิภาภายในสองสัปดาห์ในสี่ข้อหา คือพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆ แก่ศพ หรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น และข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ตามมาตรา สองแปดแปด ซึ่งมีโทษสูงสุด จำเป็นต้อง ทำสำนวนอย่างรอบคอบ สำหรับคดีนี้ ยืดเยื้อมานานกว่าหนึ่งปีเนื่องจากไม่มีประจักษ์พยานที่ชัดเจนทำให้ตำรวจต้องสืบสวนและรวบรวมหลักฐานกระทั่งเมื่อหนึ่งมิถุนายนตำรวจได้ออกหมายจับนายชัยพลความคืบหน้าล่าสุดแม่น้องชมพู่ไม่กังวลอัยการยังไม่ส่งฟ้องลุงพล มีคำสั่งให้แจ้งข้อหาเพิ่ม ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดมุกดาหารว่าอัยการจังหวัดมุกดาหารยังไม่มีการส่งฟ้องคดีฆาตกรรมน้องชมพู่ที่มีนายชัยพลวิภาหรือลุงพลเป็นผู้ต้องหาแม้ว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมครบกำหนดฝากขัง ผลัดที่เจ็ดและเป็นวันครบขังสุดท้าย แปดสิบสี่ วันเนื่องจากอัยการมีคำสั่ง ให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาที่บริเวณหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารมีสื่อมวลชนและยูทูบเบอร์มารอติดตามทำข่าวแต่ได้รับการยืนยันจากนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มทนายความของลุงพล ว่านายชัยพลวิภาไม่ได้เดินทางมารายงานตัวที่ศาลจังหวัดมุกดาหารแต่ได้เข้ารายงานตัวกับผู้ใหญ่บ้านกกตูมหมู่หนึ่งตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร หลังจากเมื่อ ยี่สิบหก สิงหาคมทีมพนักงานสอบสวนคดีน้องชมพู่ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารเรียกตัวนายชัยพลวิภามารับทราบข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา หลังก่อนหน้านี้ได้แจ้งข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปซึ่งก็คงต้องดูคำสั่งของอัยการอีกครั้งว่าการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มต้องกลับเข้าสู่กระบวนการสอบสวนใหม่หรือไม่ ด้านนางสาวิตรีวงศ์ศรีชา แม่ของน้องชมพู่ได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับกรณีที่ได้มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมว่า ตอนนี้รู้สึกยินดีมากที่ทางคณะทำงานเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมจากข้อกล่าวหาที่ผ่านมาเพราะถือว่าข้อกล่าวหาใหม่ และเป็นข้อกล่าวหาที่มีโทษสูงสุด ซึ่งส่วนตัวคิดว่าข้อกล่าวหาที่เหมาะสมแล้ว ส่วนกรณีที่อัยการจังหวัดมุกดาหารยังไม่มีการส่งฟ้องลุงพล ในคดีน้องชมพู่นั้นแม่น้องชมพู่บอกว่าไม่รู้สึกกังวลใจเพราะคดียังต้องดำเนินต่อไป ซึ่งเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ความคืบหน้าล่าสุด ชูวิทย์จับผิดคำสารภาพผู้กำกับโจ้ เป็นข้อข้อ ซัดปฏิรูปตำรวจ เจ็ด ปี แต่ได้ถุงคลุมหัวฆ่าเลือดเย็น ผู้กำกับโจ้ คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตสสและหัวหน้าพรรครักประเทศไทยได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ในหัวข้อปฏิรูปตำรวจ เจ็ด ปี ได้ถุงคลุมหัวฆ่า แสดงความคิดเห็นถึงกรณีที่ พันตำรวจเอก ทิติสัน อุทธนผล หรือผู้กำกับโจ้ พร้อมตำรวจ เจ็ด คน ก่อเหตุทรมานผู้ต้องหาในคดียาเสพติด จนเสียชีวิต โดยระบุว่าผู้กำกับโจ้ มือคลุมถุงฆ่า หลังจากหนีไปตั้งหลักได้ สองสาม วัน ก็ออกมาพูดเท่ๆ ตามที่เตรียมมาว่า หนึ่ง ไม่เจตนาฆ่า ต้องการขยายผล เรื่องยาเสพติดเพื่อประชาชน วงเล็บ แต่ชาวบ้านเดินดินเห็นแล้ว เสียวสันหลัง หากเผลอไปเอาคนบริสุทธิ์มารีด จะตายฟรีอย่างทรมาน ไม่สงสัยเลยว่าทำไมตำรวจยิ่งจับยาเสพติด มันยิ่งแยะ สอง ทำเป็นครั้งแรก วงเล็บ พูดเหมือนโจรสารภาพเป๊ะ เพิ่งทำครั้งแรก ครั้งเดียวเท่านั้น ครั้งที่ถูกจับได้นี่แหละ สาม ลูกน้องห้ามแล้ว ลงมือคนเดียว วงเล็บ โอ้โห พูดอย่างเท่ แต่การกระทำคนละอย่าง ร่วมด้วยช่วยกันแท้ๆ นายรัดคอ ลูกน้องช่วย จับมือกดไม่ให้ดิ้น สี่ เป็นเคสใหญ่ เลยลงไปหาข้อมูลด้วยตัวเอง วงเล็บ อ้อ ทำแบบนี้นี่เอง ถึงจับได้มาก เพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าเคสใหญ่ต้องทำแบบนี้ ห้า ผู้ต้องหาไม่ยอมบอกความจริง คลุมถุง เพราะไม่อยากให้เห็นหน้า นั่นแน่ รู้จักเลี่ยง เบี่ยงเบน ข้อหาเจตนาฆ่า อ้างว่าไม่ต้องการให้เห็นหน้า แต่ใช้ถุงคลุมตั้งหกชั้น รัดคอไม่ปล่อย ช่างโหด เหลือบรรยาย ไหนบอกทำครั้งแรก ท่าทาง ทะมัดทะแมง คล่องแคล่ว เชี่ยวชาญ เสียเหลือเกิน หก เรื่องเงิน ไม่มีแน่นอน ไม่เคยทุจริต วงเล็บ โธ่ ผู้ต้องหาตาย ทุรนทุรายกลางโรงพักไปแล้ว จะไปแย้งยังไง ไม่ได้พูดเรื่องเงิน แต่ถามหายา ก็ถ้าไม่มียา แล้วจะไปรีดเงินอะไรได้ เจ็ด หลังผู้ต้องหาเสียชีวิต เลยตกใจคิดว่าจะแจ้งพ่อผู้ต้องหาก่อน แล้วหารือกันวงเล็บ แบบนี้เรียกว่าตกใจเหรอครับ วางแผนดิบดี แจ้งความเท็จว่าผู้ต้องหาเสพยาเกินขนาด บนโรงพัก นี่ขนาดตกใจนะครับ สุดยอดจริงๆ แปด ถอดกล้องวงจรปิด เพราะช็อก วงเล็บ ไม่ใช่แล้วครับ อย่างนี้เรียกว่าเป็นงานเลยล่ะ ทำลายหลักฐานก่อน แต่ผิดคิวไปหน่อย เพราะมีตำรวจกู้เซิร์ฟเวอร์ มาแฉ สงสัยแค้นโจ้มาก เก้า สารภาพว่าตั้งใจทำงานแต่พลั้งมือไปหน่อยวงเล็บ ดูท่าแบบนี้ตั้งใจรัดคอมากกว่าประชาชนเห็นแล้ว จ้าว่าตั้งใจทำงานจริงจังมากๆ สิบ อโหสิกรรมคนปล่อยคลิป วงเล็บ เออ แปลก แทนที่จะอโหสิกรรมคนตาย ครอบครัว ดันบอกอโหสิกรรมคนปล่อยคลิป แสดงว่ามันมีอะไรขัดกันอยู่ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ด่วนพบหลักฐานใหม่ ตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาหนักลุงพลเพิ่ม จากกรณีศาลอนุมัติหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพล อายุ สี่สิบสี่ ปี ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงอรวรรณวงศ์ศรีชาวัยสามขวบ ซึ่งหายไปจากบ้านพักในหมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ก่อนถูกพบศพเสียชีวิตอยู่บริเวณเขาภูเหล็กไฟ บ้านกกอกใน สาม ข้อหาคือ หนึ่ง พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร สอง ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย สาม กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปตามข่าวที่เคยนำเสนอไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับคดี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม อัยการจังหวัดมุกดาหารได้เรียกนายชัยพลมาสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนปล่อยตัวกลับไปโดยไม่มีการให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งนั้น มีรายงานว่าทางอัยการจังหวัดมุกดาหารได้ยื่นฟ้องข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับนายชัยพลซึ่งอัยการพิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อให้การดำเนินคดีเป็นไปโดยสอดคล้องกับพยานหลักฐานและพฤติการทั้งหลายที่ปรากฏในสำนวนการสอบสวน จึงให้พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนเพิ่มเติม โดยให้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแก่ผู้ต้องหาในข้อหาความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดแปด ระหว่างโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี โดยให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมและให้สอบปากคำให้การของผู้ต้องหาไว้เป็นพยานหลักฐาน เพื่อประกอบไว้ในสำนวนการสอบสวนต่อไป โดยมีรายงานว่า และจะมีการเรียกนายชัยพลเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในเวลา สิบสามนาฬิกา